เชื่อไหมว่าเนี่ยมันติดถนนนะตรงนู้นนะคือถนนที่เราเข้ามาเราเดินแบบว่าวนวนแล้วก็มาตรงเนี้ยก็คือแบบเฮ้ยไฟไปเอ้าเสาตรงนี้คือแบบ หลังจากที่เราพูดเฮ้ยหรือว่าเราจะโดนบังตาตอนเนี้ย อ่าพี่เขาได้นำนำ จะนำเราไปดูสถานที่ที่เกิดเหตุ ก็คือบ้านหลังนี้ที่เกิดเหตุการฆาตกรรมเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม
ก็
ค่อนข้างจะเอ่อสถานที่ที่ผมจะนำพาไปเนี่ย
ฟังพี่ครับ
มันค่อนข้างจะ เส้นทางธุรกันดาร แล้วก็เอ่อรกนิดนึง เพราะว่าเอ่อ มันเป็นสถานที่ที่เคยถูก ฆาตกรรมมา
อ่า
แล้วคนก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่า เขา อยู่ในหมวดที่ ตามภาษาชาวบ้านเขาก็คือตายโหง
อ่าก็คือก็น่ากลัว
มันมันมันก็เลยน่ากลัว ทำให้มีความรู้สึกว่า เอ๊ะไม่มีคนเข้ามา อยากจะเข้ามาสักเท่าไหร่แม้แต่
อ่า
กลางวัน
ก็ อ่าใช่
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะนำพาไปแต่ จะเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรยังไงก็ผมก็พยายามนะ ก็จะพาไปเท่าที่พาไปได้
อ่า
ให้ได้ไปสัมผัส
ก็ ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วมีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านั้นอ่ะในระหว่างที่เดินทางเข้าไปที่เกิดเหตุอ่ะถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่แบบว่า นู่นนี่นั่นเราก็จะถอยเลยเพราะว่าผมบอกแล้วว่าเราไม่ได้มาพี่เราไม่ได้มาท้าทายเราก็จะมาพิสูจน์ว่า
อืม
ตรงเนี้ยมันเป็นอย่างที่เขาบอกคือมันไม่มีคนกล้าเข้ามาเลย แล้วตอนนี้ผมต้องบอกว่าเนี่ยดูดูทางได้เลยเนี่ย ตอนนี้คือเป็นป่าหมดหมดเลย
อืมเป็นป่าเป็นทางเป็นทางรกชัด
ใช่ก็คือเป็นเป็นก็คือ
ก็แต่มันยังเหลือร่องรอยของคำว่าทางถนน
ใช่ใช่ก็คือ
ที่เข้าไปสัมผัส
ก็คืออย่างที่เขาบอกว่ามันไม่มีคนเข้ามาเลยมันเลยรกเป็นป่าก็เป็นแค่เนี่ยซอยให้เนี่ยก็อย่างที่กล้องเห็นเลยมันเป็น
อืม
ซอยเข้าแล้วก็จะมีเห็นไหมคนเอา
อืม อ่าใช่ถูกต้องครับ
ศาลพระภูมิมาจำเริญก็ประมาณนี้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่า
ก็ ทางค่อนข้างจะ
ไม่รู้
เอ่อรกรกนิดนึง
อันนี้ผมต้องบอกกันว่าเป็นทางที่เป็นที่เขาทิ้งสารจำเริญสารมานะดู ให้ดูหน่อย ก็คือ ผมต้องบอกเลยว่า เราไม่ได้มา เราไม่ได้มาท้าทายเราแค่มาพิสูจน์เฉยๆโอเคเดี๋ยว นำทางเราเราจะนำทางไปเลยเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา จะสามจะสองอาจจะสามทุ่มแล้วนะครับ
อ้าวทางหาย <laughs> เดี๋ยวได้ได้โทษทีครับ
ผิดทางครับตาม
ทางหายทางหาย
ผิดทางครับ ผิดทาง มันต้องเข้าไปลึก ลึกแล้วแบบเข้าไปลึกไปหรือว่าเดินไปก็เจอเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางผิดทาง
ตอนนี้ผมบอกเลยว่าตอนกลางคืนเป็นอะไรที่แบบมองยากมาก
อ่า ยี่สิบกว่าปี ทางมันก็เลยค่อนข้างจะ ต้นไม้ไม้เลื้อยไม้เผาค่อนข้างจะ โอ้โห ขึ้นแบบ ขึ้นจนเราเราไม่รู้ไง แทบจะไม่เหลือร่องรอย
ซึ่ง
เดี๋ยว น่าจะประมาณนี้นะ
ซึ่ง พี่เขาบอกว่ามันจะมามันจะเป็นเป็นบ้าน บ้านไม้ที่เกิดเหตุ ก็ตรงนี้ผมบอกเลยว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดคือ สัตว์ เลื้อยคลานนะ
อือฮึ
เอาตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้
แล้ว แล้วเออผมไม่ได้มา
ไม่เอาตรงนี้ก็ได้ว่าคือตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยแต่เขาเอาออกไปแล้วไง
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ เออยี่สิบกว่าปีแล้วก็ สภาพคือ ตอนนี้ มันรกมาก ใกล้เคียงใกล้เคียง อืม
นี่ไงตรงเนี้ย หรือว่าจะเป็นตรงนี้
อ๋อนี่เลยทางนี้เลย ตกใจ อืม
คือตอนนี้ผมต้องบอกว่า เราอาจจะ หลงนะเพราะว่า มันก็ นานแล้วเหมือนกันเนี่ยดูดูว่า ความเป็นป่าคือเป็นป่าไป
เออมันก็ มันก็ตกประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วทางก็ เอ่อ ด้วย ระยะเวลา
ครับ มันเป็นไม่ได้ไหมที่ว่า
กับสถานที่
เขาจะมันจะพังไปแล้ว
ก็อาจจะมีส่วนเพราะว่าตั้งแต่ผม รู้มาก็คือมันยี่สิบกว่าปีแล้วโอกาสที่มันจะ
อืม
ผุพังหรือหรือมีคนไปต่อเติมใหม่ทำใหม่แต่ดูจากสภาพเหตุการณ์แล้วรอบๆเนี่ย
ครับ
มันแทบจะเป็นศูนย์ที่จะมีคนเข้าไปอยู่
ก็คือ ก็คือที่จำได้ก็คือ
แสดงว่าต้องต้องผุพัง
ก็คือที่จำได้ก็คือตรงนี้เลย
อืมเพราะว่าสถานที่ที่เนี้ยผมเคยมาไงครับ เพราะว่า ผู้เสียชีวิตกับผมเคยสนิทกัน เคยสนิทกันก่อนก่อนแกเสียเนาะ
ก็เอาง่ายครับก็
ไอ้
ตรงนี้เลยนะครับที่
เดี๋ยวนะน่าจะอยู่ อ่ะเจอพอดีโอ้โห โชคดีมาก
อ๋อนี่ที่ทุกคน เราเจอบ่อแล้ว
เออ
บ่อที่เกิดเหตุนะ แต่ว่าไอตัวบ้านนี่คือก็ไม่มีใช่ไหม
มีมีมีอยู่ โอ้บ่ออยู่ตรงนี้
ตรงนี้เป็น
เนี่ยตัวบ้านอยู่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 แถวนี้แถวนี้
บ่อเก่านะก็คือตอนนี้เราเข้าใกล้บ้านที่จะเกิดเหตุแล้ว
เออ นี่ตัวบ้านน่าจะอยู่แถวนี้เลย เพราะผมจำได้บ่อบ่อ บ่ออันเนี้ยผมจำได้อยู่
อืมครับ
น่าจะอยู่แถวนี้นะ
อันนี้เป็นเนิน
เออ
เนิน
เนี่ย บ่อเนินเนิน
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ ของใคร
เออเมื่อก่อนมันเป็นพื้นที่
ไม่มีนะทุกคน
เอ่อพื้นที่ทหาร แล้วชาวบ้านทั่วๆไปเขา มาจับจองแล้วก็มาอยู่ เดี๋ยวได้แล้ว
ตรงนี้เราเจอบ่อนะครับ
เจอบ่อน่าจะมาทางนี้ทางนี้ ตอนนี้ชักจะ งงงทิศอยู่ เพราะมันมืด
โอ้ย น่ากลัวมากทุกคน
น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ บ้าน
ผมต้องบอกว่าตอนนี้คือเรา มืดจริงเพราะว่า
มันมืดไง
ผมเองก็ไม่เคยมาก็คือเขาเป็น
ที่มันมืด เดี๋ยวผมหาทำเลกัน น่าจะใกล้เคียงอยู่แถวนี้แหละครับ เพราะว่าจำได้บ่อบ่ออยู่ใกล้ๆ
เพราะมันไม่ทางเลย
อืม ดูจากเหตุการณ์แล้วบ้านน่าจะไม่เหลือ อ๋อเวน เวรกรรม เหมือนจะตันๆอยู่
ก็ตอนนี้ก็น่าจะตันนะเพราะว่า
น่าจะตันๆอยู่
ไม่มีทางไปแล้ว
ของมันมืดไง มองไม่เห็น เวรแล้ว อย่าบอกนะว่าพวกบังตาไม่ให้ไม่เจอ
ถ้าเราถ่ายเราต้อง
เออ
ไปไป แต่เราใจเย็นเราไม่เพราะว่าตรงนี้มันรก ไม่มีทางไปได้
ไม่ ไม่มีทาง
ไม่มี มันคือความ ก็ที่เขาบอกว่าเข้ามานิดเดียวแล้วเจอบ่อก็จะเจอเลยแต่ตอนนี้เราก็ไม่ไม่เจอนะ ถ้าเกิดเป็นบ้านที่พังแล้วก็ต้องมีภาพ แล้วเราต้องเปิดแผนที่
นี่ไง นี่ไง เห็นเสาแล้ว
นี่ทุกคนทุกคนเห็นไหม
โอ้โห
เสาแล้ว ผมนึกว่าจะไม่เจอละ
โอ้ อุ้ยน่าจะ
เริ่มเข้าใกล้นี่แบบขนเริ่มลุก
น่าจะบ้าน บ้าน บ้านน่าจะพังแล้ว โอ้ ว่าแล้วทำไมหาไม่เจอ
โอ้ต้นไม้ทับหมดเลย ก็ต้องเดินระวังนะเพราะว่ามีเศษไม้ร่วง นี่ก็คือ
โอ้โห
ระวังระวังครับ
ว่าแล้วทำไมทำไมถึงไม่เจอ เพราะว่า อายุ ระยะเวลาที่ เกิดเหตุหลังจากนั้นก็เอ่อ ผู้เสียชีวิต เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็เลยไม่มีใคร เข้ามาเหมือนเหมือนกับว่าทิ้งปล่อยรกร้างไปเลย
ครับ
เออนี่เห็นไหมครับ
แต่ต้องเดินระวังนะเพราะว่ากิ่งไม้นี่เราไม่รู้ว่าจะหัก
ต้นไม้ มันพังมันไม้ใหญ่ไม้ นั่นทับ หักโค่น ว่าแล้วทำไมถึงหาไม่เจอ
เกี่ยวกับสัตว์ป่า ต้องระวังแน่นอน อันตรายมาก
โอ้ เห็นไหมครับ เออ ก็ ก็ตามนั้น ตามที่ผมบอกก็คือตอนนี้สภาพ บ้านไม่ไม่มีคนเข้ามาอยู่ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาได้ปล่อยรกร้างไปแล้วก็ แทบจะไม่เหลือร่องรอยบ้านบ้านคนเลย
เรียนสูง
แทบจะเป็นส่วนหนึ่งของป่าไปแล้ว
แต่ว่า ไม่เลย ก็อย่างที่บอกนะว่า สถานที่ของอันนี้คือผมต้องบอกเลยว่าตรงเนี้ย มันคือที่เกิดเหตุจริงๆใช่ไหมครับก็คือที่ที่
ใช่ครับถูกต้อง
เกิดเหตุการฆาตกรรมกันตรงนี้จริงๆเลย ก็คือ เรื่องก็เกิดประมาณยี่สิบปีก็จากคลิปนั้นน่ะใครที่ยังไม่ได้ดูอ่ะก็ลองกลับไปดูนะ <coughs> ผมจำชื่อคลิปไม่ได้น่าจะเป็น อะไรสักคลิปอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวผมจะ แท็กไว้ก็คลิปนั้นอ่ะผมต้องบอกก่อนว่า ก็คือมีคนในพื้นที่นั่นแหละบอกให้ผมไปตรงนั้นเพราะว่าเจอว่าเอ้ยมันมีแบบนี้แบบนี้ผมก็เลยไป แล้วพอทีนี้ผมไปหาข้อมูล ก็คือว่าผมก็ไปเล่าให้ คนนั้นฟังว่าเอ้ยผมไปตรงนี้มาเขาก็บอกตรงนั้นน่ะ มันมีเรื่องเล่าอีกก็คือพี่เขาก็ มาเล่าให้ผมฟังว่ามันเป็นแบบไหนผมก็เลยเอ้ย
อืมเพราะว่าผู้
งั้นเดี๋ยวเราลองมาเลยดีกว่าเพราะว่า
อืม
เราต้องการคนพื้นที่มายืนยันว่ามันมีจริงเราไม่ได้แบบ เฟกไปว่ามันมันไม่มี
อืม
ทีนี้พอเราเข้ามาปุ๊บ ก็ถามว่า ระวังนะ ทีนี้พอเราเข้ามาก็
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราออกทางนี้ทางนี้
พอเราเข้ามาตรงเนี้ยผมก็บอกเลยว่า คือมันเป็นที่จริงๆอ่ะเนี่ยทุกคนมันมีมันมันมีตัวตนจริงนะมันไม่ใช่แบบว่า เราเดินมามาแล้วก็ไม่เจอแต่ตรงเนี้ยเราเจอจริง ก็เป็นอะไรที่แบบ เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อืม
ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมีนะ
อื้อหือตะปูระวัง
เราดู
อืม
อันตราย
ก็
มันก็มีคนเข้ามาเอาของ
เหลือ เหลือร่องรอยแต่
หรือว่าเป็นเพียงแค่ซากนะ
เหลือเป็นซากแต่นั่นไป
โอ้โหระวังตะปูนะ เต็ม
ก็
อ๋อนี่เป็น คือเนี่ยคือประตู
น่าละถึงผมถึงหาไม่เจอ เพราะว่า มันมีต้นไม้ใหญ่ล้มทับอยู่โซนโซนนู้น บ้านเบิ้ลถึงได้ หมด แล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะ เจอญาติของ เจอญาติของคนตาย อาจจะมามาลื้อมาถอนเป็นบางส่วนก็ได้เราเราไม่รู้ไง
นี่นี่นี่เป็นบันไดขึ้นชั้นสอง
อืม
ขึ้นไป
ใช่ นี่ขนาดห่างแค่ ห่างห่างแค่บ่อนะ
ใช่แต่เราตอนแรกผมนึกว่า
โหยังหาแทบไม่เจอ
พอดีพี่บอกว่าหรือว่าเราจะโดนบังตาไม่ให้เห็นตอนนี้ผมใจเริ่มไม่ดีเฮ้ย หรือว่าเราจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
เชื่อไหมว่าเนี่ยมันติดถนนนะตรงนู้นนะคือถนนที่เราเข้ามาเราเดินแบบว่าวนวนแล้วก็มาตรงเนี้ยก็คือแบบเฮ้ย
อืม
คือแล้วเมื่อกี้คือแบบส่องไฟไปเอ้าเสาอยู่ตรงนี้คือแบบ หลังจากที่เราพูดเฮ้ยหรือว่าเราจะโดนบังตาผมเฮ้ย
อืม
ใจไม่ดีแล้วเอ้ย ใช่หรือเปล่าว่าแบบเขาไม่อยากให้เรามามาดีกว่าหรือหรือว่ายังไง
ใช่
แต่แต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าเราขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วเราเลยหาเจอ
อืมนี่
โอ้โหขนลุกเลยขนลุกดูขนลุกจริง ดูดิ
อันนี้ อันนี้คือไม่ได้เมคนะครับ
อ่าครับ
ความรู้สึกคือผมบอกได้เลยว่า ถ้าไม่ใช่น้องๆมาเป็นเพื่อนผมผมก็ไม่กล้านำมาในสถานที่ตรงนี้เพราะว่าผู้ตายกับผมก็คุ้นเคยกันดี
อ๋อก็คือเป็นคนคุ้นเคยกัน
เป็นคนคุ้นเคยกันเคยนั่งร่วม สนทนา
อ๋อ
อ่าเฮฮาปาร์ตี้กินเหล้ามาร่วมกันอะไรกันมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า
ครับ อืม
เอ่อ คนคุ้นเคย ใช่ไหมมันยิ่งทำให้เรากลัว
อ๋อ อย่างเงี้ยใครที่ยังไม่ดูคลิปอ่ะ ก็ลองไปดูกันเพราะว่าวันนั้นที่ผมเจออ่ะ ผมบอกว่าตรงเนี้ยโคตรแบบวุ่นวาย
สำหรับเรื่องนี้ มันเกิดจากที่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นคนขี้เหล้า
อืม
แล้วเกิดการทะเลาะวิวาทกับคู่กรณี
ครับ
ด้วยความเมาก็เลย คู่กรณีด้วยด้วยความเมาต่างคนต่างเก่งก็เลยบันดาลโทสะฟ้ามีดมาฟัน
อ๋ออ๋อคือเรื่องราวเป็นแบบนี้เลย
ก็เลยใช่ถูกต้อง
อ๋อก็คือทะเลาะวิวาทแล้วก็
อ่าแต่ไม่ไม่ได้ผมไม่ได้อยู่เห็นในเหตุการณ์แต่ผมเคย ร่วม กินร่วมสังสรรค์กับคนตายผมถึงรู้จักว่าอ๋อ
อืม
เขา ตายด้วยเหตุนี้
ครับ
แล้วคนเนี้ยผมคุ้นเคยเขาดี
ก็